สวัสดีครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาเขียนชื่อรายการของน้องผมให้ดูนะว่าให้โหวตกันนะครับ โอเค ให้โหวตช่วยโหวตกันหน่อยนะครับสำหรับคนที่มาดู มีอยู่หลายอันนะครับ นั่งคิดได้ เอ่อฟอนฟอน เจ็ดสิบสอง โอเค เอ่อ พี เดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์พิมพ์เสร็จค่อยถ่ายต่อนะครับ โอเคครับ แป๊บหนึ่งครับ โอเคครับ จะมีอยู่ห้าชื่อรายการด้วยกันนะครับ ให้เลือกโหวตอันหนึ่งอันไหนก็ได้นะครับผม อ่า มี PeerBadBoyGamerTV นะครับ อันที่หนึ่ง โอเค อันที่สองก็คือ PeerKakGamer นะครับ โอเค อันที่สามคุณ P Channel นะครับผม อ่า ก็อันที่สี่ อันสุดสุดท้ายเดี๋ยวไม่ใช้ท้ายสุด PeerNaoGamer นะครับผม แล้วก็นี่อันสุดท้าย PeerOwnerGamer โอเคครับ เดี๋ยวผมจะใส่เอาไว้ให้นะครับ โอเคครับ ให้ร่วมโหวตกัน บ๊ายบาย